สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ หมอกฤษณ์คอนเฟิร์มแล้วห้าราศีจะหลุดพ้นจากเคราะห์หามยามร้ายเตรียมปังปีหกแปด หมอกฤษณ์คอนเฟิร์มดูดวงวันนี้ห้าราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจะหลุดพ้นจากเคราะห์หามยามร้ายชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าตามความเชื่อทางโหราศาสตร์ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทำให้สายมูหลายคนไม่พลาดที่จะดูดวงวันนี้ว่าชีวิตในปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างล่าสุดนักพยากรณ์ชื่อดังหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มทำนายดวงห้าราศีจะหลุดพ้นจากเคราะห์หามยามร้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ห้าราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะหลุดพ้นจากดวงเคราะห์หามยามร้าย โดยในช่วงที่ผ่านมาชีวิตอีรุงตุงนางเหนื่อยมากชีวิตทำอะไรก็ไม่สำเร็จเหมือนมีแต่เคราะห์สุขภาพก็ไม่ดีแต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดาวร้ายมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งจะหลุดพ้นจากดวงเคราะห์หามยามร้ายดวงกำลังเคลื่อนหลังจากหยุดนิ่งมากนานชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วหลังจากปี หกแปด จะมีอุปสรรคบ้างแต่สุดท้ายคุณจะมีทรัพย์สินที่ดินอสังหาที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองซึ่งได้แก่ห้าราศีดังนี้ ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีธนู ราศีมีน ราศีเมษ อย่างไรก็ตามคำทำนายดวงถือเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลไทยนิวออนไลน์ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังไว้ตลอดไป ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ